ผมเจอโค้ชคนหนึ่งนะครับใน TikTok ใน YouTube อะไรเงี้ยนะครับบังเอิญเปิดไปผมมาเจอเข้านะครับท่านผู้นี้เนี่ยแก บอกว่า นะเราควรที่จะ <coughs> เขาบอกว่าตอนนี้นะอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันล้นตลาดแล้ว นะอพาร์ตเมนต์นี่มันเฟอร์และล้นตลาดแล้วไม่ใช่เสือนอนกินอีกต่อไปเอาว่าแม่เจ้า นะอพาร์ตเมนต์นี่ไม่ใช่เสือนอนกินอีกต่อไป เพราะมีค่าดูแลอะไรต่างสารพัดอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ แต่อพาร์ตเมนต์นี่เขาดูแลง่ายที่สุดแล้วนะถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยจะยากกว่า นะครับ ก็เลยบอกว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดกำไรมากเนี่ยก็คือสร้างอาคารพาณิชย์ขายนะครับสร้างอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ขายอย่างเงี้ยได้กำไรมากกว่า เช่นสร้างอาคารสำนักงานให้เขาเช่าอะไรเงี้ยนะครับ อันเนี้ยกำไรมากกว่า ซึ่งในแง่หนึ่งเนี่ยนะสิ่งที่เขาพูดก็มีความถูกต้องเหมือนกันนะ อย่างผม จะสร้างอพาร์ตเมนต์เหมือนกันนะครับ หลายร้อยห้อง คิดไปคิดมาเนี่ยวิเคราะห์ไปทางความเป็นไปได้การเงินคิดไปคิดมา สร้างเป็นอาคารสำนักงานดีกว่า ก็เลยเป็นอาคารสำนักงานประมาณ10,000 กว่าตารางเมตรเนี่ยครับปล่อยเช่า ปรากฏว่ามีอัตราเช่าอยู่ประมาณสัก90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเป็นอพาร์ตเมนต์ก็คงจะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแหละแถวนี้ แถวที่ผมอยู่เนี่ยครับ แต่ว่า อพาร์ตเมนต์นี่มันจับปูใส่กระด้งใช่ไหม แต่มันก็เป็นเรียกว่าเป็น passive income เหมือนกันแหละแต่มันก็ต้องจับปูใส่กระด้งเนี่ยเดี๋ยวคนนั้นเข้าคนนี้ออกแต่อาคารสำนักงานส่วนมากมันไม่ได้ออกอ่ะ นานๆจะออกทีแล้วก็มาเขาก็มาตกแต่งตามสไตล์ของเขา พอเขาจะไปก็ต้องบอกถอดไปด้วยนะ <laughs> เราไม่เอาไว้อย่างนี้เป็นต้นเช่ายาวนะครับ นะผมก็ทำคิดแบบเดียวกันเหมือนกันแต่ว่าจะไปด้อยค่าแบบ อพาร์ตเมนต์ให้เช่าเนี่ยว่ามัน out แล้วนะไม่ได้ นะหรือไม่ใช่เสือนอนกินอีกต่อไปแล้วไม่ใช่มันยังเป็นอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเรากำลังทำอันนี้เราก็เลยบอกว่าเราดีอย่างอื่นไม่ดีอย่างนี้ไม่ใช่นะอย่างนี้ไม่แฟร์นะครับนะนี่คือกรณีแรกที่ไปเจอมา อีกกรณีหนึ่งดูใน YouTube อีกเหมือนกันเนี่ยครับพบว่า มีคนไป เรียกว่า ส่งเสริมนะให้คนไปจัดสรรที่ดินขาย ซึ่ง เน้นให้ไปจัดสรรที่ดินใน ชานเมืองหรือแบบว่าไม่ไกลเมืองเท่าไหร่โดยเฉพาะในชานเมืองในจังหวัดภูมิภาคนะครับเพื่อว่าจะได้แบบว่า มีโอกาสเติบโตนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขาย ให้กับนักลงทุนโดยเฉพาะคนจากกรุงเทพอยากจะมี บ้านของตัวเองสักไร่หนึ่งสองไร่อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นธรรมดานะคือถ้าเรามีเงินน้อยถ้าเรามีเงินมากสังเกตดูนะถ้าเรามีเงินมากเนี่ยเราก็จะสร้างอาคารสำนักงานสูงใหญ่ทั้งหลายที่เราเห็นอยู่ในตึกในกรุงเทพเนี่ย ก็คืออนุสรณ์สถานประจำตระกูลของเขาสร้างขึ้นมาอย่างใหญ่โต แต่ถ้าเรามีเงินน้อยอย่างเช่นชาวบ้านทั่วไปก็อาจมีเงินล้านสองล้านก็อาจจะไปซื้อที่ดินจัดสรรสักแปลงหนึ่ง ในต่างจังหวัดนะครับในชานเมืองในต่างจังหวัดเพื่อที่จะไว้ปลูกบ้านอยู่ตอนยามแก่เฒ่าอะไรประมาณนั้นเนี่ยครับก็เป็นความฝัน คือทุกคนก็อยากจะมี possession ก็คือมีอะไรบางอย่างของตัวเอง พอดีโค้ชคนนี้เนี่ยแกก็ทำเรื่องนี้ขายนะครับ เนี่ยแกก็เลยบอกเนี่ยอย่างนี้ดี แต่ว่า ที่ดินเปล่าจัดสรรเนี่ยนะมันแบงค์ไม่ให้กู้นะ มักจะไม่ให้กู้ แทบร้อยทั้งร้อยเพราะว่า มันไม่มีตัวบ้านยึดไปไม่รู้ไปขายต่อใคร แล้วก็จริงเหมือนกันนะครับราคาที่ดินก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าอยู่ ต่างจังหวัดเนี่ยมันขึ้นยากขึ้นน้อย แต่ถ้าอยู่ชานเมืองที่แบบเป็นบริเวณที่ก็จะขยายเมืองออกไปเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันช้ากว่าทั่วๆไปแต่ถ้าในบริเวณพื้นที่ที่มันแบบคึกคักเนี่ยมันมักจะ ดีกว่านะครับ จากสองกรณีนี้เนี่ยนะกรณีที่ไปทำอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ก็เลยด้อยค่าว่าอพาร์ตเมนต์ไม่ใช่เสือนอนกินแล้วนะซึ่งไม่จริงนะครับอีกกรณีหนึ่งเรากำลังทำที่ดินจัดสรร เราก็เลยบอกที่ดินจัดสรรนี่ดีมาก อย่างอื่นไม่ work ซึ่งที่ดินจัดสรรดีมากก็มีจริงเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นไม่ work นะครับและตัวที่ดินจัดสรรเองเนี่ยก็มีข้อด้อยหลายอย่าง นะครับ จากของกรณีตัวอย่างสองอันนี้เนี่ยก็เลยชี้ให้เห็นอย่างนี้ว่าบางทีเนี่ยถ้าเราฟังใครพูดเนี่ยอาจจะต้องตรองนะครับต้องตรอง นะฮะคนที่จะไปฟังนักลงทุนหรือว่าพวกโค้ชพูดอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ที่ ใช้วิจารณญาณ แต่อย่างผมนี่ไม่ได้เป็นโค้ชนะครับ นะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นะสอนเองด้วยในขณะนั้นก็เชิญคนอื่นมาช่วยกันสอนส่วนมากเชิญคนอื่นสอนนะครับ นะแล้วก็มีลักษณะเป็นโค้ชนะไปร่วมลงทุนกับโค้ชไปอะไรหลอกลวงประชาชนอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ คืออย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าเราขายอะไรเนี่ยนะเช่นเรากำลังขายคอนโดอยู่บางนาเราบอกบางนาดี ถ้าเราขายคอนโดอยู่บางเขนเราบอกบางเขนดี นะถ้าเราขายคอนโดอยู่บางแคเราบอกบางแคดี นะ ถ้าเรา ขายอะไรอยู่อะไรก็ตามเราก็แถวนั้นดีนะครับเป็นต้น เพื่อประโยชน์ของเราเพราะเรากำลังขายทรัพย์อยู่แถวนั้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยากจะเป็นสมาคมอสังหาริมทรัพย์อยากจะให้รัฐบาลช่วย แล้วก็ต้องบอกอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้กำลังแย่ นะ รัฐบาลจะได้ช่วยด่วนนะ อสังหาริมทรัพย์ตอนนี้กำลังแย่ขอความช่วยเหลือด่วนอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือเรากำลังทำอะไรเนี่ยเราก็อย่าพูดในแง่นี้แต่ว่า คนฟังไม่รู้เนี่ยบางทีก็ไม่ทราบนะครับก็เลยแบบว่า เชื่อไปเรื่องแบบนั้น ซึ่งไม่จริงอย่างเช่นตอนนี้อสังหาริมทรัพย์โอ้โหกำลังแย่หนักแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับนะยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่นะเรามักจะพูดให้มันดูแย่ๆเพื่อว่ารัฐบาลจะได้มาช่วยนั่นเอง อย่างเช่นวันนี้นะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเปิดใหม่ในปี 2567 เนี่ยมาจะประมาณสัก 70,000 หน่วยเป็นอย่างมากไม่มากกว่านี้นะสัก 70,000 หน่วย ปีที่แล้วเปิดเป็นแสน ปีนี้เปิด 70,000 หน่วยก็จะลดไปตั้ง 30% ลดไปตั้ง 30% แสดงว่าแย่ไหมในแง่หนึ่งดูเหมือนแย่นะแต่ในแง่หนึ่งแสดงว่าอสังหาริมทรัพย์มีการปรับตัวคือตอนนี้ demand มันน้อยลง เราก็เลยสร้าง supply น้อยลงไปด้วย นะอย่างเช่นช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ย เกิด supply ขึ้นมาประมาณ 32,000 หน่วย แต่เกิด demand ก็คือมีคนซื้อไปเนี่ยครับ 23,000 หน่วยพอๆกัน แสดงว่าอะไรแสดงว่าเนี่ยมันมีการปรับตัวก็ขืนว่าปีนี้ยังสร้างเป็นแสนมาขึ้นมาใหม่อันนี้คงจะล้นตลาดเจ๊งบงกันหมดใช่ไหมครับอันนี้แสดงเห็นว่าทุกอย่างก็ต้องมีการปรับตัวดีขึ้น นะ ไม่ใช่ว่าการที่เปิดใหม่น้อยลงนี่แสดงว่าหายนะมาถึงแล้วนะไม่ใช่ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้นะครับ อีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นกรณีสุดท้ายแล้วกันนะอย่างเช่นว่า มีบางคนบอกเนี่ยส่งเสริมให้พวกเราไปซื้อที่ดินกันเยอะๆสะสมนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้ว่าเห็นด้วยอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ส่งเสริมให้คนไปซื้อบ้านซื้อคอนโดส่งเดชไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นะบอกว่า บางคนเนี่ยโค้ชบางคนบอกว่า ราคาที่ดินพิสูจน์ได้ไม่เคยลด อันนี้ไม่จริงนะครับ ผมเนี่ยสำรวจราคาที่ดินนะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 แต่ละปีแต่ละปี37 นะครับแต่ละปีเพิ่มขึ้นยังไงบ้างเมื่อก่อนทำทุก 6 เดือนเดี๋ยวนี้ทำทุกปีนะ จะสังเกตได้ว่าช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 เนี่ยโควิด 10 ไม่ใช่โควิด 10 ครับช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 เนี่ยครับราคาที่ดินตก เช่น นะปี 40 เนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนะครับเราลดค่าเงินบาทตรงช่วงกลางปีเนี่ยปี 41 ราคาที่ดินลดไปประมาณสัก 12% ลดจริงๆแหละ นะปี 42 นะครับ 41 ลดไป 12% นะ 42 เนี่ยลดไปอีกประมาณ 10% นะลงช่วงรวมแล้ว 20 ไปแล้วนะ แถม 43 ราคาที่ดินไม่ลดละแต่ไม่เพิ่มเท่าเดิม โดยเฉลี่ยนะแต่บางที่อาจจะยังลดอยู่ แสดงเห็นว่าราคาที่ดินมีลดเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ลดนะครับแต่ว่าบางทีเรากำลังขายที่ดินเลยโอ้ยที่ดินดีราคาไม่เคยลดเลย ไม่จริงนะครับ แต่แน่นอนนะมีเหมือนกันที่แบบว่าราคาที่ดินไม่ลดเพราะอะไรเช่นกรณีถึงแม้จะมี สึนามิที่ภูเก็ต บันดาอาเจะผมไป survey มาที่บันดาอาเจะราคาไม่ลด อยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับปีถัดไปก็เพิ่มขึ้น นะที่ภูเก็ตก็เหมือนกันถ้าบริเวณที่แบบหาดป่าตองอะไรต่างๆจะหยุดนิ่งไปวันปีหนึ่ง ปีถัดไปก็เพิ่มขึ้นแต่ว่า ชายหาดทางด้านตะวันออกของภูเก็ต นะ ซึ่งเป็นทะเลกระบี่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยงามมากเท่ากับทะเลอันดามันมหาสมุทรอินเดียเนี่ยครับ อันนั้นราคายังขึ้นนิดๆหน่อยๆแม้จะเกิด สึนามิในปี 247 ก็ตามนะครับหรือว่าพายุใหญ่พัดมาคนตายเป็นหมื่นที่ฟิลิปปินส์ เนี่ยผมก็ไป survey มาแล้ว ก็นิดหน่อย นะราคาที่ดินไม่ได้ลด นะหรือ สึนามิที่ ญี่ปุ่นนะครับเมื่อ 2554 ราคาที่ดินก็ไม่ได้ตก แต่บริเวณที่โดนรังสีอ่ะอันนี้ราคาที่ดิน ตกแน่นอนเพราะว่ามันโดนรังสีคนเข้าไปอยู่ไม่ได้ หรือโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล ที่ยูเครนผมไปดูมาแล้ว ราคาที่ดินหายไปเนื่องจากว่าตรงนั้นมี radiation มีการแผ่รังสีอะไรต่างๆเนี่ยครับ มันก็เลยไม่ work แต่นั่นเป็นข้อยกเว้นแต่หลักๆแล้วเนี่ยเจอภูเขาไฟแผ่นดินไหวอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวนะราคาที่ดินอาจจะหยุดไปพักหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ที่ นิวออร์ลีนผมก็ไปดูมาแล้วเหมือนกันนะราคาที่ดินก็ไม่ได้มีอะไรลดลงไปแต่วันก่อนเนาะเจอน้ำพายุใหม่อีกแล้วใช่ไหมครับนะนี่คือสิ่งที่เราเห็นกันได้นะครับว่า ราคาที่ดินเนี่ย มีลดเหมือนกันนะแต่ลดเพราะเศรษฐกิจไม่ได้ลดเพราะภัยธรรมชาติ นะแต่บางคนที่กำลังขายที่ดินก็บอกที่ดินดีไม่เคยลดเลยซึ่งไม่จริงนะครับ